สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโฟร์ทีนะครับเดินทางมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอบึงสามพันนะครับ เรามาพบเกษตรกรผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
พี่ชื่อสิริลักษณ์ผิวอ่อนค่ะ
ปกติพี่ปลูกอ้อยเป็นอาชีพหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกมานานยังครับ
ปลูกมา20 ปีได้แล้วค่ะ
แล้วพี่ศิลักษ์นี่ใช้โฟร์ทีมากี่ปีแล้วครับ
2 ปีค่ะ
2 ปี
เริ่มใช้2 ปีพี่ทำอ้อยปีที่5แล้วค่ะที่ไปใช้เนี่ย
อ้อยตอ 5ปกติอ้อยตอ5นี่มันได้ผลผลิตไร่ละกี่ตันนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ถึง10 ตันนะคะ5 ตัน6 ตันอะไรนี่ก็เต็มที่แล้ว
อ้อยพันธุ์แรกๆปลูกแรกๆมันจะให้ผลผลิตเยอะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งต่อ2ต่อ3ต่อ4มันก็ลดลงเรื่อยๆครับแล้วอ้อยตอ5นี่ปกติให้ปุ๋ยกี่ครั้งครับ
ใช่ พี่ให้3 ครั้งตลอดค่ะ ไม่ว่าตอน1ตอน2ตอน5พี่ก็ให้3 ตลอด
ก็จะให้ 3 ครั้งตลอด
ใช่
แล้วพี่ศิลักษ์ใช้โฟร์ทีฉีดในอ้อยแปลงแรกแปลงนั้นวิธีใช้ยังไงครับ
ใช้ขั้นตอนแรกพี่ก็ยังไม่ทิ้งสารเคมีค่ะ พี่ก็ยังเอา ไอ้ปุ๋ยเม็ดนะคะ เอามาฝังรากมันก่อน8 ลูก8 ไร่
ก็คือ 8 ไร่ก็ใช้ปุ๋ย8 กระสอบนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ผสมน้ำ1 ช้อนนะคะ1 ช้อน
1 ช้อนนี่นะครับ
ใช่ค่ะ1 ช้อนนี่ผสมน้ำ20 ลิตรค่ะ
ของพี่กี่วันฉีดทีครับ
พี่รอบแรกพี่15 วัน แล้วก็พอรอบ3รอบ4พี่ก็ยืดเวลาต่อไปอีก
ก็เป็น 20 วันฉีดทีหนึ่ง
ก็ 20 วันประมาณนั้นนะคะ แล้วอีก2 รอบนี่พี่คิดว่าพี่จะหยุดพี่จะใช้โฟทีพี่ก็เลยสั่งโฟทีมาอีก เอามา
เอาโฟร์ทีมาใช้ไม่สั่งปุ๋ยมา
ใช่ ใช่ค่ะ เอาแค่รอบเดียวพอ
<laughs> ใช้โฟร์ทีแทน
ใช่ค่ะ
ใช้โฟร์ทีหมดไปกี่ซองครับ
2 ซองค่ะ4 ครั้ง
ก็เป็นเงิน1,000 กว่าบาทเองเนาะ
1,200ค่ะ
ให้ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวปุ๋ยครั้งที่2ครั้งที่3ก็ไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ไปฉีดโฟร์ทีแค่4 ครั้ง ตัดอ้อยไปได้เท่าไหร่ครับ
ตัดอ้อยไปได้8 ไร่ได้73 ตัน กะว่า50 ตันพี่ก็โอเคแล้ว เพราะว่าเราลดปุ๋ยไป2 รอบใช่ปะ
นะฮะแต่ผลปรากฏว่าฉีดโฟร์ทีไป4 ครั้งเนี่ยเกินคาดครับ ได้เกิน50 ตันมาได้ทั้งหมด70 กว่าตันนี่ก็คือประทับใจครั้งที่1
ใช่ค่ะ ก็เลยมาเล่าเรื่องที่เราใช้ในไร่ของเราก็เลยเอามาบอกพี่สาว
แนะนำนี่ของคุณพี่เขาทำอ้อยกี่ไร่อะครับ
เขาทำ80ค่ะ แต่ว่าพี่แนะนำเขาบอกว่าแกไม่ใช้หมดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อเราเต็มร้อยเนาะก็เลยบอกให้แกลองแค่20 ไร่พอ
ผู้จัดการฟาร์มก็เลยจัดการฉีดให้เลย
ใช่ค่ะดูแลเองเลย
ดูแลให้พี่สาวทั้งหมดนะครับก็คือดูแลทั้ง80
<laughs>
ไร่นะครับ
ใช่เพราะพี่เขาอยู่กรุงเทพไง
อ้อยตอหรืออ้อยพันธุ์
อ้อยพันธุ์ค่ะ 20ไร่เนี่ยใช่
ปลูกใหม่เลยพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ขอนแก่นค่ะ
แล้วในอดีตเนี่ย ค่าเฉลี่ยของอ้อย อ้อยพันธุ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ผลผลิตสูงสุดที่แบบใส่ปุ๋ยเยอะๆเลยมันได้กี่ตันนะพี่
15 ตันต่อไร่จ้ะ
ปลูกอ้อยเสร็จให้ปุ๋ย
ก็รอบแรกที่เราปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะยังไม่ทิ้ง
ฉีดโฟทีไปกี่ครั้งครับ
4ค่ะ
ซึ่งโดยปกติก็คือให้ปุ๋ย3 ครั้ง
ใช่
แต่ครั้งนี้ก็คือตั้งใจเลยจะให้ปุ๋ยครั้งเดียว
ใช่ ใช่จะทำแบบของเราเลย
แล้วตอนตัดอ้อยได้เท่าไหร่ครับ
ตอนตัดนี่เรา20 ไร่อะเราตัดขายไปแค่10ละค่ะ
อ้าวแล้วอีก10 ไร่ไม่ตัดขายครับ
อีก10 ไร่อ้อยสวยค่ะเลยเก็บไว้ทำพันธุ์10 ไร่ที่ตัดไปแล้วได้237 ตันค่ะ
ค่าเฉลี่ยคือไร่ละ 23.7 ตันครับ
ใช่
ซึ่งมาตรฐานปกติเคยให้ปุ๋ย 3-4 รอบได้เพียงแค่ 15 ตันรอบนี้เกินมาเกือบ
ใช่
10 ตันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเท่าแก่ว่าไงครับ
เท่าแก่ที่แรกให้ราคาเรามาขอซื้อ1,000แกยังไม่เห็นต้นอ้อยนะพอวันหลังแกเอารถเข้าไปดูในแปลงเลย แล้วเพิ่มให้อีก200ค่ะ
เพิ่มให้ตันละ200 บาทนะครับท่านผู้ชม ฝากข้อมูลดีๆให้พี่น้องเกษตรกรผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับพี่
พี่อยากบอกเกษตรกรทุกท่านนะคะว่า อย่าไปลงกับเคมีมากนักให้ลองมา นี่ค่ะลองมาเปลี่ยนใจใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่นะคะ ทำให้พี่ประหยัดเงินไปเยอะเลยค่ะครึ่งต่อครึ่งเลย ประหยัดเงินประหยัดปุ๋ยและแถมได้ผลผลิตเพิ่มค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่ศิริลักษณ์มากครับแล้ววันนี้ทีมงานโฟทีต้องขออนุญาตลาผู้ชมท่านนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ